เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเดิมพันกันทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมเฮียแท็ก SPIN_SALT อีกเช่นเคยนะฮะมาวันนี้อีกเช่นเคยวันนี้มีทุนมาห้าร้อยบาทกับเหมือนเดิมว่าหนึ่งหกแปด เอวา แต่ตัวเกมเป็นของ PGslot นะครับผมเออมาย้ายค่ายกันบ้าง นะมันจะเบื่อเอานะครับ Slotxo นะครับเกมวันนี้ครับผม เป็นตัวละครของแฮร์รี่พอตเตอร์นะแต่ชื่อเกมในค่ายนี้ก็คือจริงๆแล้วมันชื่อ Guardian Wizard นะครับผมพ่อมดผู้พิทักษ์นะฮะอ่ะเริ่มต้นนะผมขอ bet ไปที่ ยี่สิบบาทนะหรือสิบหกนี่แหละเออสิบหกดีกว่านะ ยี่สิบทีจัดไปครับผม เออถ้าใครได้ดูไลฟ์สดของผมนี่ก็คือผมจะ ก็เล่นบ่อยอยู่นะเกมนี้เออก็แตก นะครับผมแตกประมาณไม่ไม่ค่อยเยอะมากอะแต่ว่า มันก็พอได้กำไรอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าแตกแบบ เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นะตอนที่ผมเล่นนะครับผมอ่ะ โบนัสจะเป็นหมวกนะครับผมก็คือในหนังเนี่ยหมวกมันจะแบบ เอ่อคือหมวกมันจะแบบว่าเลือกบ้านนะเออเลือกบ้านให้พ่อมดต่างๆนะครับผมมา ถ้าได้โบนัสก็เข้าไปเลือก อารมณ์แบบว่าเลือกเลือกไข่อ่ะเหมือนในหนังที่มันมีไข่มังกรนะครับผม เลือกได้สองอย่าง นะสองอัน ก็จะได้เงินรางวัลไปนะครับผม เอามาหรือเปล่าเหลืออีกห้าทีนะสำหรับ auto spin นะครับผม ผม auto ยี่สิบทีนะ กับเงิน bet ราคาสิบหกบาท อ่าอย่างไรทีอุ้ยเฮีย big win เท่าไหร่ แปดร้อยครับผม super big win เย็ดเคเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันได้กำไรแล้วนี่หว่าเออ ได้กำไรแล้วนะทุนห้าร้อยนะ ตอนนี้แตกมาแล้วรวมกันเป็น หนึ่งพัน บาทนะแตกเป็นเท่าตัวแล้วนะครับผมก็คือแนะนำนะถ้าแตกประมาณนี้แล้วให้ เลิกนะแต่ตอนนี้มีเศษ มีเศษอยู่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้มันเผื่อไงเผื่อลุ้นแบบเข้าโบนัสนี่ไง มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า อย่างไรโบนัสอย่างไร จะเข้าอีกหรือเปล่า ไม่มา อ่ะโอเคครับผมไม่เป็นไรนะแต่ก็ ถือว่ากำไรนะนี่คือไม่ได้เข้าโบนัสนะแต่ก็คือหมุนแล้วเรียงได้ big win นะครับผมผม bet สิบหกบาทนะเอออย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะชื่อเกมว่า Guardian Wizard นะครับผมเออสำหรับใครที่สนใจชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับหนึ่งหกแปด เอ วา และ PGslot นะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม